มีคนที่คุณอยากให้เขาเล่ากระต่ายกับเต่าให้ฟังหรือเปล่าครับคำถามนี้อาจจะฟังดูแปลกๆแต่ที่ญี่ปุ่นมีอาชีพนักเล่าเรื่องที่มีการแข่งขันสูงอยู่และไม่ใช่การแข่งว่าเรื่องของใครสนุกกว่ากันแต่เป็นใครเล่าเรื่องได้สนุกกว่ากันต่างหากแต่จะให้ไปดูนักเล่าเรื่องของญี่ปุ่นเลยก็ไม่ไหวเพราะฉะนั้นเรามาดูเรื่องเล่าของนักเล่าเรื่องผ่านมังงะอาคาเนะพลิกตำนานวงการราคุโกะกันครับตอนเห็นปกเล่มหนึ่งด้วยการแต่งตัวถือพัดและคำว่าวงการราคุโกะทำให้ผมคิดไปเองว่าเป็นมังงะเกมกระดานอะไรสักอย่างแต่ก็ถึงบางอ้อว่าเข้าใจผิดไปคนละเรื่องราคุโกะคือการขึ้นไปนั่งบนเวทีต่อหน้าผู้ชมและทำการแสดงโดยการเล่าเรื่องที่เป็นเหมือนนิทานสมัยก่อนที่เล่าต่อๆกันมาโดยเราจะเห็นได้ว่าพอนักแสดงเริ่มเกริ่นนำคนดูส่วนใหญ่จะรู้แล้วว่าเรื่องที่เล่าคือเรื่องอะไรซึ่งมันน่าสนใจตรงที่นักแสดงเล่าเรื่องที่คนดูรู้เรื่องราวทั้งหมดอยู่แล้วแต่ต้องนำเสนอให้คนดูรู้สึกตื่นเต้นให้ได้เป็นความท้าทายที่ต้องฝึกกันเลือดตาแทบกระเด็นมังงะช่วงขึ้นแสดงเราอ่านคงไม่ได้อรรถรสเรื่องน้ำเสียงเท่าไหร่แต่ลายเส้นที่ใช้แสดงสีหน้าท่าทางบรรยากาศทั้งของคนเล่าและของคนฟังทั้งหมดมันส่งผ่านมาถึงคนอ่านอย่างเราได้จริงๆถ้าสนใจก็ลองหามังงะอาคาเนะมาอ่านดูนะครับแล้วคุณจะรู้ว่าถ้าคนมีฝีมือเล่ากระต่ายกับเต่าก็น่าฟัง